ซึ่งอันเนี้ยเป็นเคสที่ทำให้เรามาพูดเรื่องนี้ด้วย
ใช่
เราไปเห็นมาว่าเอ้ยมันมีเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังด้วยความจำของเราเวลาที่เราไปต่างประเทศ
อืม อืม อืม
เราจะจำได้ว่าเราจะต้องกรอกบางอย่างกรอกเอกสารอะไรบางอย่างนี่แหละที่บอกว่าเรานำอะไรเข้ามาบ้านเขาบ้าง
อืม มีแบบว่าเอาเงินเข้ามาเท่าไหร่เออเงินไม่ค่อยมีก็แบบว่าไม่ต้องห่วงเลย
มีเงินเข้ามาไหมมีอะไรบ้างไหม <laughs> ไม่ต้องห่วงนะไม่ได้เอาเงินเข้ามาหรอก
เออ
<laughs> ไม่ต้องตรวจ
เออเอาน้อยน้อยไปจะให้เข้าไหม
<laughs> มันก็ถามว่ามีผลไม้หรือมี
อ่าใช่มี tobacco ไหมมียาสูบไหมมีอะไรไหมอย่างงี้ใช่ป่ะ
มีแบบว่า เออเออมีเออใช่ใช่แล้วก็
เออแล้วก็มากี่วันพักที่ไหน
ใช่ใช่แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเวลาเราเข้าไปเราก็ต้องเอาเอกสารเหล่านี้ไปให้ตมตรวจ
อืม ใช่ใช่ตอน
แล้วก็มีพาสปอร์ต
อืม
แล้วก็ เวลาไปในการผ่านจุดต่างๆก็จำเป็นต้องยื่นเอกสารแล้วก็แบบว่าดูว่าเอ๊ะเราเป็นใครแล้วก็ดูหน้าตรงไหม
อืม กี่วันแล้วเขาจะถามเรามากี่วัน
เออ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพักที่ไหนมาทำอะไรใช่ป่ะตมตอนนี้นี่ไม่ได้ถามเลยพี่เขาก็ถามพี่ฮาร์ดป่ะ
อืม เอ่อ โดยเฉพาะมันมีทั้งขาไปและขากลับพี่พงศ์ขาไปก็คือลงประเทศเขาอ่ะก็ตรวจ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 แล้วขากลับก็กลับขึ้นมาก็ต้องตรวจแต่ละ
อ่า เออ
ตำแหน่งอ่ะเหมือนที่สถานีตรวจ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 
อ่า อ่า นี่แหละไอ้ขาเข้านี่แหละปกติมันต้องถามหน่อย
เออ มันมีตั้งแต่เข้าไปว่าคุณมีตั๋วไหมไม่ใช่ว่าใครๆเดินไปได้เขาจะแบบด่านแรกพี่พงศ์ด่านแรกเรามันจะยื่นตั๋วกับพาสปอร์ตเราจะมีเจ้าหน้าที่เอาตั๋วกับพาสปอร์ตมาดูว่าชื่อตรงกันไหมแล้วก็ดูหน้า
เออ เออ อืม อืม อืม
ว่าตรงกับพาสปอร์ตนี้ไหมแล้วพอถัดไปก็ไปเช็คกระเป๋า
อืม
ถัดไปไปขึ้นเครื่องบินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องตรวจตลอดจะต้องแบบถือเอกสารนี้ตลอด
อืม อืม อืมอืม
แต่เนี่ยที่พี่พงศ์กำลังจะเล่าเนี่ยล่าสุดก็คือที่หลักเออ
อืม ขา ขาเข้าเนี่ย
ครับ
ก็แบบว่าถามแบบงั้นๆนะไม่ได้ถามด้วยก็มองแบบเปิดพาสปอร์ตนะผมเห็นเลยนะกรีดดู
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เออแล้วก็เอาพาสปอร์ตคืนเข้า
อืมครับ
เฮ้ยแล้วถ่ายรูปกูยัง
ใช่ อา
<laughs> ประเด็นคือเอ้ย
ครับ อา
ปกติมันต้องถ่ายรูปด้วยป่ะมันต้องมีกล้องที่ถ่ายรูปด้วย
เอ่อ ก่อนหน้าที่ผมเข้ามีชาวต่างชาติผมไม่รู้ประเทศอะไรอยู่ข้างหน้า
เออ เออ เออเออ
เขาเหมือนกับว่าเรียกให้เรียกให้กลับมาถ่าย
เออ
ผมไม่แน่ใจเขาอาจจะถ่ายไม่ทันมั้งก็เรียกกลับมาถ่ายอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วคราวเนี้ยพอตามผมเข้าไปใช่ไหมผมยื่นพาสปอร์ตไปใช่ไหมผมก็คงคิดว่า เขาต้องบอกผมอะช่วยมองกล้องด้วยครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายใช่ไหมแต่ความจริงไม่ใช่ความจริงผมยื่นพาสปอร์ตเขาเอาพาสปอร์ตกลับมาแล้วผมก็เดินออกไปแล้วผมก็ยืนคิดว่าเอ้า
เออเอออะไรอย่างนั้น อืม ไม่มีอะไร อืมถ่ายตอนไหน
ถ่ายตอนไหนถ่ายแล้วหรือยัง
เออถ่ายแล้วหรือยังด้วย
แล้วเราจะต้องเดินกลับไปไหมอย่างเมื่อกี้เขาก็เรียกคนก่อนหน้าเดินกลับมาใช่ไหมผมก็เลยบอกเอ๊ะเขาต้องเรียกผมกลับไปไหม
เออ เออ อืม
อะไรเงี้ย
ผมก็เหมือนกัน
เออ
ผมก็ไม่ถูกถ่าย
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอะ spoil นิดนึงคือเขาถ่ายไปแล้วเว้ย
อืม เขาถ่ายไปแล้วอา
เออเขาถ่ายไปแล้วแต่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องแบบถ่ายแบบให้เรามองจริงจังอะ
อืมครับ
เออกล้องเขาคือแบบว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่งมันจะอาจจะบนล่างซ้ายขวาเสยอะไรไม่รู้อะแต่ว่าถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืมๆ อืม ใช่ ใช่
เออแล้วแบบว่าปกติแล้วเขาต้องปั๊มเนี่ยซึ่งอันนี้ไม่มีปั๊ม
เออ ก็เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็
ยื่นกระดาษอันหนึ่งใส่เข้ามาเออแล้วก็ยื่นออกมาเลยเอ๊ะ
โยนเข้าไป อันนี้คือที่ฮ่องกงนะ
อืมที่ฮ่องกง
ที่อื่นอาจจะยังไม่ได้เป็นถึงขั้นนี้อันนี้คือเฉพาะที่ฮ่องกงที่เราไปมา